สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดมิคาสะ จากไททันนะครับ เป็นมิคาสะที่ เป็นสไตล์จิบินะครับ อันดับแรกวาดหัว วาดตัว แล้วก็ขานะครับ เสร็จแล้วก็ วาดแขนออกไป เพราะมันถือดาบด้วย วาดแขนออกไป กางแขนหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะต้อง มีกล่องด้วย เป็นกล่องที่น่าเกะกะมาก กล่องใส่ใบมีดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเอวนะครับ แล้วก็เสื้อสั้นๆหน่อย แล้วก็มีผ้าพันคอ อันนี้เป็นลายของเสื้อนะครับ เป็นลายคาดลงมา ผ้าพันคอจะทับลายนี้นะครับ เดี๋ยวตอนตัดเส้นเราจะเห็น ต่อมา วาดเป็น ด้ามดาบ แล้วก็เป็นดาบนะครับปึ๊บ ด้ามดาบก็จะเป็น เหมือนเป็น ไกสับ เป็นที่เอาไว้ปลดดาบใบดาบนะครับ คราวนี้เรามาวาดหน้าโครงหน้ากัน ให้หน้าแหลมลงมาหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นโครงหน้าขึ้นไป ตาโตๆนะครับ ตาแบบ เป็นอารมณ์ที่วาดค่อนข้างยากนะครับ อารมณ์นิ่งๆ ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่านะครับ วาดอารมณ์นี้ ดังนั้นเราจะวาดทรงผมไปก่อน วาดให้ใกล้เคียงกับ ให้มันใกล้จะเสร็จนะครับ แล้ว พอเสร็จแล้วมันไม่เหมือนเราก็ ช่างมันนะครับ ทรงผม มันหัวมันโตนะครับทรงผมมันก็เลยใหญ่ไปหน่อยนะครับตกกล้องไปเลยเมื่อกี้ วาดมิคาสะนี้บางที บางคนอาจจะวาดไม่เหมือนนะครับแต่ว่าได้อารมณ์ของ ความเฉยๆนิ่งๆของมิคาสะนะครับ เป็นผู้หญิงที่ไร้อารมณ์มาก ไม่รู้ว่า พี่จะวาดได้สำเร็จไหมนะครับ ตาลงมาอีกนิดนึง การที่จะวาดให้ ขอลบนิดนึงนะครับ พอจะนึกวิธีนึกออกแล้วว่าวาดยังไง คือตาดำของมิคาสะนะครับเราวาดโตๆไปเลย เสร็จแล้วอารมณ์ที่มันจะ รู้สึกแบบนิ่งๆเบื่อๆก็คือ เราจะต้องวาดเปลือกตาบนให้ตัดตาล่างลงมานิดนึงนะครับ ประมาณนี้ แววตา ขอลงน้ำหนัก ให้มันชัดเจนหน่อยนะครับ เพราะว่า ถ้าเรา ไม่ค่อยมั่นใจในการร่างก็ เราก็จะต้องลงรายละเอียดให้มันเยอะๆนะครับก่อนที่จะไปตัดเส้น แต่ถ้าเรามั่นใจแล้วก็บางครั้งก็ปล่อยได้เพื่อไม่ต้องเสียเวลามาวาดซ้ำนะครับ แล้วก็ ตาสองชั้น แล้วก็คิ้ว คิ้วมิคาสะ เป็นคิ้วแบบเส้นเดียวนะครับ ต่อมาก็เข็มขัด กางเกง รองเท้า วาดไหล่ลงมานิดนึงนะครับ แขนเสื้อมียับนิดนึง เสื้อแจ็คเก็ตนะครับ เอวลอย มีกระเป๋าเสื้อ กล่องใส่ใบมีด ต่อมาเรามาตัดเส้นกันนะครับ คลิปนี้ดูมืดๆไปนะ ทั้งที่ส่องไฟไปแล้วนะ ต่อมามาตัดเส้นกันนะครับ ใช้ปากกาอันใหญ่ วาดตัดเส้นรอบนอกนะครับ ตรงขา เท้าเราไม่ต้องวาดออกไปเยอะนะครับ สไตล์นี้เท้าจะแบบเล็กๆสั้นๆ เอวขึ้นไปนะครับ แล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตมาแขนเสื้อ มือ แล้วก็ใบดาบนะครับ ปุ๊บ ไหล่แล้วก็เสื้อแขนเสื้อยับนิดนึง ต่อมาก็เป็นโครงหน้าปึ๊บมา เป็นทรงผม แล้วก็ ลากลงมา โค้งๆนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัดเส้นรอบนอกแล้ว ต่อมาเรามา วาดข้างในกันนะครับ เรามาเก็บรายละเอียดจากโครงหน้ากันเลย โครงหน้าปุ๊บ ปากไม่ต้องใหญ่มากนะครับ ถ้าปากใหญ่เดี๋ยวมันจะกลายเป็นยิ้มนะครับ มิคาสะจะต้อง หน้านิ่งๆนะครับ ไร้อารมณ์ แล้วก็ ขอบตาบน มันเป็น ขนตาผู้หญิงนะครับ ก็จะแบบขนตายาวหน่อย ทำให้ขอบตาบน หนาหน่อยนะครับ ตาสองชั้น ลูกตาดำ ขอบตาล่างแล้วก็ ตาดำ ขอบตาล่าง เว้นในส่วนของ แววตาเอาไว้นะครับ แล้วเราก็ ระบายดำ ในตาดำไปเลยนะครับ จมูก ต่อมาก็ เก็บรายละเอียดของเสื้อผ้านะครับ กระเป๋าเสื้อ กระเป๋าเสื้อ เสื้อ ผ้าพันคอ วาดให้เป็นมีผ้าพันคอลงมาด้วย จะได้ ดูง่ายๆ อันนี้ก็เป็น สาย น่าจะเป็นสาย รัดตรงหน้าอกของเสื้อนะครับ นี่ก็เป็นเข็มขัด เสร็จแล้วก็ มาวาดกางเกง กางเกงกับกล่องใบมีดนะครับ นี้เป็นสายรัดตรงต้นขา สายรัดตรงต้นขา รองเท้า นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มิคาสะ ตาสูงไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ นั่นแหละครับ เสร็จแล้ว ไม่เสร็จสิ ลืมวาดมือนะครับ เกือบไปแล้วไม่ล่ะ คราวนี้เสร็จแล้วจริงๆนะครับ มิคาสะตัวนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ